สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่องดอกเหมยอามิจังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะคะ จะเป็นกล่องสุ่มอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกล่องสุ่มของต่างๆนะคะ ก็จะเป็นของเล่นของใช้แล้วก็พวงกุญแจหรือว่าเครื่องเขียนนะคะ อันนี้มันก็จะมีแบบครบถ้วนเลยนะคะ ทุกคนอันนี้นะสอยมาอีกแล้วจะเป็น กล่องสุ่มที่เราไม่รู้นะคะ ว่าข้างในมันคืออะไรเดี๋ยวเราก็จะมาแกะให้ทุกคนดูวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นเป็นพร้อมกันนะคะ นี่นะคะทุกคนอันนี้คือด้านหน้านะแพ็กเกจดีมากเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะ นี่สะสมไม่ครบทุกแบบนะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคนอันนี้ก็คือของข้างในที่เราได้มาจากกล่องสุ่มวันนี้นะคะคือแบบเฮ้ยเยอะอยู่นะ ก็ข้างในนะคะก็จะมี สติกเกอร์เป็นน้องผู้หญิงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกิฟต์ให้2สีนะคะ ทุกคนนี่เลย มี rainbow กับ rainbow นะคะ ก็จะเป็นสายรุ้งนะ แล้วก็จะมีปากกานะคะ เป็นปากกาเหมือนน้องแมงกะพรุนหรือน้องปลาหมึกนี่แหละ แต่เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบ โอ้ยดูสิน้องน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใช้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหมึกมันจะออกหรือเปล่า นี่นะคะทุกคนเฮ้ยปรากฏหมึกมันออกจริง ทุกคนดูสิปากกาที่ไหนหมึกแบบ คือปากกาที่เราใช้เรียนออนไลน์อยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือมันหมึกซึมแล้วค่ะทุกคนก็คือหมึกมัน ไม่ค่อยออกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาวันนี้ไปเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็สติกเกอร์เดี๋ยวจะเอาไปติดตกแต่งนะ กิฟต์เดี๋ยวใช้เลยแล้วกันค่ะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ทำการ แกะกล่อง Puzzle Box เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คือแบบได้ของมาเยอะมากๆเลยคลิปนี้ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดอกเหมยอามิจังด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดอกเหมยอามิจังนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย